เราเตรียมไว้นะคะราดรดลงดินเลยนะคะหนึ่งถึงสอง ว้าวมะเขือนะคะตอนนี้กำลังติดดอกออกผลดกมากๆเลยนะคะนอกจากที่จะบำรุงดูแลให้เขาเจริญเติบโต เลี้ยงดอกเลี้ยงผลแล้วนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีศัตรูพืชต่างๆนะคะพวกเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆพวกมดนะคะที่ชอบมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะทำให้ขั้วดอกร่วงผลร่วงนะคะใบหยิกใบงอนะคะส่วนมากนะคะพวกเพลี้ยเนี่ยค่ะเพลี้ยอ่อน ตัวเขียวๆนะคะจะแอบซ่อนอยู่ใต้ใบนะคะคุณผู้ชมสังเกตดูได้นะคะนี่แหละเป็นตัวการสำคัญนะคะที่ทำให้ดอกร่วงด้วยนะคะเกิดโรคต่างๆนะคะวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำน้ำยากำจัด พวกศัตรูพืชต่างๆแบบง่ายๆเลยปลอดสารนะคะปลอดภัยทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคสัตว์เลี้ยงต่างๆ ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเคล็ดลับดีๆมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ปลูกต้นไม้แล้วช่วงนี้นะคะมีศัตรูพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยแป้งมดหนอนแมลงต่างๆที่มารบกวนต้นไม้ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับบอนสีนะคะใช้ได้หมดเลยค่ะจากวัสดุเหลือใช้นะคะที่คนส่วนมากไม่ค่อยที่จะรู้คุณค่าเห็นแล้วทิ้งนะคะคุณผู้ชมแต่จริงๆเขามีประโยชน์มากๆทั้งบำรุงได้ด้วยทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงแล้วก็โตเร็วนะคะแตกยอดใบดีและมีคุณสมบัติไล่ศัตรูพืชต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะปลอดสารพิษด้วยนะคะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเราสัตว์เลี้ยงคนรอบข้างด้วยนะคะนั่นก็คืออะไรนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะที่จะใช้กำจัดศัตรูพืชต่างๆพวกหนอนเพลี้ยแมลงนะคะที่มารบกวนต้นไม้ของเรามีอะไรกันบ้างนะคะจะมีเอ่อนี่เลยค่ะวัตถุดิบสำคัญนั่นคือผงขี้เถ้าถ่านค่ะผงขี้เถ้าถ่านก็คือได้จากการเผาฟืนนะคะ แล้วก็จะได้เป็นผงๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทราบไหมว่าประโยชน์ของเขานี่โหมีดีเกินคาดเลยนะคะทั้งป้องกันกำจัดศัตรูพืชพวกหนอนแมลงต่างๆแล้วนะคะยังบำรุงดินนะคะทำให้ดินร่วนซุยใช้กับพืชผักกินใบนะคะทำให้ผักกินใบนะคะมีรสชาติดีหวานกรอบไม่เฝื่อนไม่ขมนั่นเองนะคะเลี้ยงดอกเลี้ยงผลไล่มดนะคะ ไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะต่อไปค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็เป็นวิตามิน บี รวมนะคะ บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง ช่วยเสริมสร้างนะคะให้พืชผักของเราแข็งแรงโตเร็วสดชื่นค่ะกระตุ้นรากทำให้รากเดินดีนะคะ ต่อไปค่ะน้ำ สอง ลิตรนะคะ ใส่ภาชนะเตรียมให้พร้อมเลย ที่ฉีดพ่นนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำแล้วเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ เตรียมน้ำใส่ภาชนะให้เรียบร้อยนะคะ สอง ลิตรค่ะ ตามด้วยผงขี้เถ้าถ่านที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณครึ่งถ้วย หรือประมาณ สอง ขีดนั่นเองนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เราจะมาสกัดนะคะ ทำเป็นสารซิลิก้านะคะ เพื่อใช้สารซิลิก้าที่อยู่ในน้ำขี้เถ้านี่แหละนะคะ ออกมาเพื่อกำจัดศัตรูพืชต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ น้ำขี้เถ้านะคะ มีประโยชน์มากมายอย่างที่เราคาดคิดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม อย่าทิ้งนะคะ ถ้าไม่มีขี้เถ้าถ่านเราใช้อะไรแทนล่ะคะแม่จิ๋มนะคะคุณผู้ชมใช้ถ่านนะคะ ถ่านหุงต้มนะคะ มาตำค่ะ เป็นผงนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำใช้แทนได้ เช่นกันค่ะ แล้วก็คนนะคะ ให้แบบว่านี่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ เศษถ่านต่างๆ เขาก็จะลอยขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตักออกนะคะ คนไปสักครู่นะคะ แล้วผงขี้เถ้าถ่านหาได้ที่ไหนนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีอัดถุงขายนะคะ ทางออนไลน์ค่ะ เข้าไป search ดูกันได้เลยนะคะ ขายก็ไม่แพงด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากซื้อเนาะ ก็ไปหาขอตามแบบว่าเขาไก่ย่างนะคะ ปิ้งลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ห่วงหรอกนะคะ ปกติเขาก็เททิ้งกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ไปขอเขามาใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้แม่จิ๋มก็ไปขอแม่ค้านะคะ ไก่ย่างนะคะ โอเคเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะสกัดสารซิลิก้านะคะ ในนี้มาใช้ค่ะ คุณผู้ชมก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือหนึ่งวันนั่นเองนะคะ เขาก็ จะเกิดการตกตะกอนค่ะ เราก็จะใช้น้ำใสๆนั่นแหละนะคะ มาใช้เพื่อกำจัดศัตรูพืชต่างๆค่ะ อ่าแม่จิ๋มก็ จะตั้งไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือแม่จิ๋มทำเสร็จแล้วมีไว้ใช้อยู่ทำประจำเลยนะคะ พอเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็กรองใส่ขวดไว้ใช้ได้เลยนะคะ ไม่เน่าไม่เสียไม่บูดนะคะ ใช้ได้นานค่ะ มาดูวิธีการใช้อัตราการใช้กันเลยค่ะ มาดูอัตราการใช้กันนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำเลยนะคะ สอง ลิตรใส่กระบอกฉีดแบบนี้นะคะ หรือว่าจะไปผสมใส่ภาชนะข้างนอกก่อนก็ได้นะคะ น้ำ สอง ลิตรตามด้วย สารซิลิก้าน้ำด่างนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ สามช้อนแกงนะคะ สามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามขนาดของพืชได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะๆนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเนาะ เขาก็จะเป็นวิตามินนะคะ เสริมสร้างให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ สดชื่นไม่เหี่ยวเฉาง่ายค่ะ เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นำไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ วิธีการใช้นะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นบอนสีนะคะลูกไม้ป่าก้านดำนะคะคุณผู้ชมคอยสังเกตนะคะว่าเวลาเขาแทงหลอดขึ้นมานะคะใบเขาจะไม่สมบูรณ์นะคะหยิกๆงอๆหรือว่าจะมีเป็นขุยๆอยู่ตามโคนต้นนะคะนั่นก็คือจะมีพวกมดนะคะ พวกเพลี้ยนะคะมาดูดน้ำเลี้ยงนะคะตรง ตรงลำต้นเนี้ยค่ะจะทำให้หลอดใหม่นะคะไม่สมบูรณ์นะคะเขาก็จะหยุดชะงักการเจริญเติบโตเกิดการเป็นแผลนะคะเชื้อโรคก็เข้าไปนะคะก็จะทำให้ใบเหลืองได้เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัด พวกหนอนแมลงที่แอบซ่อนอยู่ในกระถางของเรานะคะคุณผู้ชมก็ฉีดพ่นได้เลยจ้า ตามโคนต้นนะคะเนี่ยค่ะ ตามใบนะคะด้านล่างด้าน ใต้ใบนะคะและไม่ต้องใช้สารจับใบหรอกคะแม่จิ๋มนะคะสูตรนี้เราไม่ต้องใช้นะคะเพราะว่าผงขี้เถ้านะคะเขาจะลื่นๆมีสารจับใบในตัวค่ะจะเป็นช่วงเช้านะคะหรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะคะช่วงแดดอ่อนๆนะคะถ้าแดดจัดไม่ควรนะคะเพราะว่ามันจะระเหยเนาะจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรหรืออาจจะไม่ได้เห็นผลเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นไก่ตัวงามค่ะคุณผู้ชมอันนี้ปลูกยังไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะไม่ถึงสองสัปดาห์สิบสี่วันนะคะ แต่ว่าติดแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะมี เนี่ยค่ะหลอดใหม่หน่อใหม่นะคะออกมาด้านข้างแล้วนะคะแต่เหมือนใบเขาจะไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะถ้าคุณผู้ชมปลูกบอนสีแล้วดูเหี่ยวเหี่ยวเช้าเช้าไม่สดชื่นนะคะ ให้เช็คดูนะคะว่าในกระถางเขาอาจจะมีศัตรูพืชต่างๆมากัดกินเนื้อเยื่อนะคะ ต้นเขาก็เลยหยุดชะงักการเจริญเติบโตใบไม่สดชื่นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็ใช้วิธีกำจัดได้ในกระถางอาจจะมี ไส้เดือนฝอยตัวเล็กๆนะคะมากเกินไปหรือเปล่านะคะเขาอาจมีทั้งคุณแล้วก็ทั้งโทษด้วยนะคะถ้ามีเกินความจำเป็นมีเยอะมากไปเขาจะชอนชัยเข้าไปตามรากนะคะไปสร้างปมตรงราก ทำให้แบบว่ารากเขาดูดสารอาหารมาเลี้ยงลำต้นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่พอเขาก็เลยแบบเหี่ยวเหี่ยวเช้าเช้าก็เป็นไปได้นะคะหรือว่าจะมีพวกศัตรูพืชตัวเล็กๆนะคะสีขาวๆหรือสีชมพูอยู่ในกระถางอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องกำจัดเลยนะคะด้วยวิธีนี้เลยค่ะ เราจะใช้เป็นแบบน้ำหรือว่าเป็นแบบผงก็ได้นะคะนั่นคือผงขี้เถ้าถ่านค่ะ ต้นหนึ่งกระถางหนึ่งนะคะถ้าถ้ากระถางเล็กเราก็ใช้หนึ่งช้อนนะคะกระถางใหญ่ก็สองช้อนนะคะโรยรอบๆเลยค่ะ ป้องกันพวกมดนะคะ ขึ้นกระถางได้ด้วยนะคะวิธีนี้แล้วก็พวกศัตรูพืชต่างๆตัวเล็กๆที่อยู่ใต้ดินนะคะในกระถางนะคะเวลาเรารดน้ำตามลงไปนะคะพวกหนอนแมลงต่างๆมันจะขึ้นมาเลยนะคะนี่จะเป็นวิธีป้องกันง่ายๆค่ะ แล้วก็รดน้ำตามเลยนะคะ เพื่อให้ซึมลงไปสู่รากค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณสมบัติพิเศษของเขาคือว่าจะ ช่วยปรับโครงสร้างดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยได้ด้วยนะคะ นอกจากกำจัดพวกศัตรูพืชต่างๆแล้วนะคะ ไปกระตุ้นรากนะคะ ทำให้แตกหน่อแตกใบเร็วด้วยค่ะ ไม่ฉีดพ่นทางใบนะคะ ราดรดทางดินได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการใช้สำหรับ ราดรดลงดินกันนะคะ เตรียมน้ำนะคะ ใส่ภาชนะนะคะ ห้าลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำผงขี้เถ้าที่เราสกัดไปแล้วนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หนึ่งช้อน นำไปราดรดลงดินได้เลยค่ะ จะเป็นนกสีอุสาค่ะ คุณผู้ชมสีกำลังสวยเลยนะคะ ใช้น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ราดรดลงดินเลยนะคะ หนึ่งถึงสองแก้วได้เลยค่ะ มะเขือนะคะ ตอนนี้กำลังออกดอก แล้วก็ติดผลเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมดูนะ อืม เนี่ยค่ะ เราปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะคะ นอกจากว่าจะบำรุงแล้วนะคะ เราต้องมาป้องกันพวกศัตรูพืชต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวก หนอนแมลงนะคะ เพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ซึ่งมีผลทำให้ดอกร่วง ไม่ติดผลด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ของดอกทำให้ดอกร่วงเนาะ แล้วก็เกิดโรคต่างๆค่ะ อย่างนี้ค่ะ พวกราน้ำค้างราสนิมนะคะ ทำให้ใบหยิกใบงอนะคะ เริ่มที่จะมาละ หรือถ้าไม่มีนะคะ คุณผู้ชมก็ควรที่จะฉีดพ่นนะคะ ป้องกันไว้ก่อนเลยด้วยสูตรนี้เลยจ้า เวลาที่เหมาะสมนะคะ ควรที่จะฉีดพ่นนะคะ ช่วงเช้ามืดหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่พวกหนอนแมลงตัวแม่ต่างๆนะคะ ยังเกาะอยู่เลยนะคะ เราก็จะได้กำจัดเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าระบาดมากนะคะ ใช้ได้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะคะ ถ้าระบาดน้อยนะคะ หนูว่าคุณผู้ชมเห็นไหมคะ เพลี้ยนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ สีเขียวๆอ่อนๆค่ะนี่ค่ะ ฉีดเลย ถ้าระบาดน้อยๆคุณผู้ชมก็สามารถนะคะใช้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็ยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้นเนาะ พริกค่ะอุ้ยตอนนี้กำลังติดดอกแล้วจ้า มีผลเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ ใบเริ่มที่จะหยิกๆงอๆแล้วนะคะ มาแล้วจ้าเพลี้ยไฟ เพลี้ยแป้ง ไรแดงนะคะจัดการเลย โรคพริกนี่เยอะมากๆค่ะ นี่ค่ะดอกเยอะเลยนะคะ ถ้าเราไม่ป้องกันหรือว่ากำจัดศัตรูพืชต่างๆนะคะ ดอกจะร่วงหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะไม่ได้ผลผลิตนะ ไม่ได้กินเลยละจ้า เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟนะคะ ตามโคนต้นค่ะ ฉีดพ่นเลย สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะคุณผู้ชมนี้ตอนแรกนะคะ ใบเขายุบไปหมดเลยนะคะ แล้วตอนนี้เขาเริ่มที่จะงอกมาแล้วนะคะ ถ้าบอนสีคุณผู้ชมยุบตัวนะคะ ก็คือให้เช็คดูดินค่ะว่ารากเขาเดินสะดวกไหมเนาะเขาจะยุบตัวเร็วมากๆเลยนะคะ อาจจะเกิดรากโรคเน่าโคนเน่าได้นะคะควักออกมาปลูกใหม่ได้เลยค่ะทำความสะอาดนะคะ แช่ด้วยน้ำปูนแดงฆ่าเชื้อโรคนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะ หลังจากนั้นนะคะบอนสีนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีศัตรูนะคะคุณผู้ชมทั้งเชื้อราแล้วก็พวกแมลงต่างๆที่อยู่ในดินนะคะ เพลี้ยไฟนะคะบางทีตัวเล็กๆเรามองไม่เห็นเนาะคุณผู้ชมก็ป้องกันได้เลยนะคะ เวลาหลอดใหม่เขาแทงขึ้นมานะคะคุณผู้ชมมันจะไม่สมบูรณ์นะคะ มันจะอาจจะแบบมีปลายไหม้บ้างเน่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละนะคะ เกิดจากศัตรูพืชทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไงคะคุณผู้ชมทราบคุณประโยชน์ของผงขี้เถ้าถ่านมีเยอะมากมายขนาดนี้นะคะ ทั้งบำรุงทั้งกำจัดศัตรูพืชได้ด้วยนะคะ ถ้ามีคุณผู้ชมอย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆทันท่วงทีนะคะ ว่าแม่จิ๋มจะมีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ